สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเบียร์ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องการบวก ลบ คูณ หารระคนที่มีวงเล็บและไม่มีวงเล็บนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาเรียนรู้ลำดับขั้นการคำนวณกันก่อนนะคะ ในโจทย์ที่มีลำดับขั้นการคำนวณมากกว่า 1 ขั้นตอน มีข้อตกลงในการคำนวณดังนี้นะคะ ก็คือในขั้นที่ 1 เราจะคำนวณในวงเล็บก่อนนะคะ เมื่อคำนวณในวงเล็บเสร็จเราก็จะมาพิจารณาที่เครื่องหมาย ในขั้นที่ 2 เราจะทำเครื่องหมายคูณหรือหารก่อน โดยคำนวณจากซ้ายไปขวาหรือว่าหน้าไปหลังนะคะ เมื่อเสร็จแล้วในขั้นที่ 3 เราจะมาทำบวกหรือลบ โดยคำนวณจากซ้ายไปขวาหรือหน้าไปหลังเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกลำดับขั้นการคำนวณนะคะ โจทย์มีอยู่ว่า 2028 คูณด้วย 43 ลบด้วยวงเล็บเปิด 19,874 บวกด้วย 21,428 วงเล็บปิด ในโจทย์ข้อนี้มีทั้งคูณ มีทั้งลบ แล้วก็มีวงเล็บนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำวงเล็บก่อนในขั้นที่ 1 ต่อไปในขั้นที่ 2 เราก็จะทำคูณ ต่อไปในขั้นที่ 3 เราก็จะทำลบนะคะ นำผลลัพธ์ในขั้นที่ 2 มาลบด้วยผลลัพธ์ในขั้นที่ 1 นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 วงเล็บเปิด 553,021 บวกด้วย 263,260 วงเล็บปิด ลบด้วย 1,679 คูณด้วย 418 ในโจทย์ข้อนี้มีทั้งวงเล็บ มีลบ มีคูณ เราก็จะทำในวงเล็บก่อนเป็นขั้นที่ 1 เมื่อเสร็จแล้วเราจะมาทำคูณเป็นขั้นที่ 2 และในขั้นที่ 3 เราจะทำลบ โดยนำผลลัพธ์ในขั้นที่ 1 มาลบด้วยผลลัพธ์ในขั้นที่ 2 นะคะ เป็นขั้นที่ 3 ต่อไปตัวอย่างข้อที่ 3 วงเล็บเปิด 33,467 ลบด้วย 14,743 วงเล็บปิด หารด้วย 52 บวกด้วย 39,874 ในโจทย์ข้อนี้มีวงเล็บ มีหาร และมีบวกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำในวงเล็บก่อน เป็นขั้นที่ 1 ต่อไปขั้นที่ 2 เราก็จะทำหาร โดยนำผลลัพธ์ในขั้นที่ 1 มาหารด้วย 52 นะคะ และขั้นตอนที่ 3 และขั้นที่ 3 เราจะทำบวกนะคะ โดยนำผลลัพธ์ในขั้นที่ 2 มาบวกด้วย 39,784 นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 4 55 คูณด้วยวงเล็บเปิด 5,900 บวกด้วย 2,058 วงเล็บปิด หารด้วย 64 ในโจทย์ข้อนี้มีคูณ มีวงเล็บ และมีหาร ซึ่งเราจะทำในวงเล็บก่อนเป็นขั้นที่ 1 ต่อไป คูณและหารอยู่ในลำดับขั้นการคำนวณเดียวกัน แต่เราทำจากหน้าไปหลัง เพราะฉะนั้นเราจะทำคูณก่อนเป็นขั้นที่ 2 นะคะ นำ 55 มาคูณด้วยผลลัพธ์ในขั้นที่ 1 ต่อไปเราจะทำหาร นำผลลัพธ์ในขั้นที่ 2 มาหารด้วย 64 นะคะ เป็นขั้นที่ 3 ต่อไป ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 4.6 นะคะ โดยครูจะพานักเรียนทำก่อน 2 ข้อ แล้วที่เหลืออีก 2 ข้อให้นักเรียนทำด้วยตนเองนะคะ มาดูข้อที่ 1 เลยนะคะ 1,782 คูณด้วย 31 ลบด้วยวงเล็บเปิด 21,059 บวกด้วย 18,025 วงเล็บปิด ในโจทย์ข้อนี้มีคูณ มีลบ และมีวงเล็บนะคะ เราก็จะทำวงเล็บก่อนเป็นขั้นที่ 1 เมื่อทำวงเล็บเสร็จแล้วเราจะทำคูณเป็นขั้นที่ 2 และในขั้นที่ 3 เราจะทำลบโดยนำผลลัพธ์ของขั้นที่ 2 มาลบด้วยผลลัพธ์ในขั้นที่ 1 นะคะ เป็นขั้นที่ 3 ครูจะหาคำตอบในแนวนอนนะคะ ก่อนอื่นเลย เราจะลอกโจทย์ไว้ก่อนนะคะ ขั้นที่ 1 ให้นักเรียน หาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน เราก็จะหา 21,059 บวกด้วย 18,025 9บวก5ได้14ใส่4ทด1 5บวก2เป็น7ทดอีก1เป็น8 0บวก0เป็น0 1บวก8เป็น9และ2บวก1เป็น3ได้คำตอบในขั้นที่1เป็น 39,084 นักเรียนก็เขียนเท่ากับนะคะ ในบรรทัดที่1ก็คือหาผลลัพธ์ในขั้นที่1ใช่ไหมคะตรงไหนที่เรายังไม่ได้คำนวณให้นักเรียนเขียนคงไว้ก่อนนะคะ โดยเขียนในตำแหน่งเดิมจะไม่สลับที่กันนะคะ ผลลัพธ์ที่เราคำนวณเมื่อกี้นะคะได้ 39,084 เสร็จแล้วในขั้นที่1นะคะ ต่อไปในขั้นที่2เราจะหาผลลัพธ์ของการคูณนะคะ นำ 1,782 มาคูณด้วย 31 คูณในหลักหน่วยก่อนนะคะ1คูณ2เป็น2 1คูณ8เป็น8 1คูณ7เป็น7 1คูณ1เป็น1ต่อไปคูณในหลัก10เติม0ไว้ก่อน1ตัวแล้วจึงเริ่มคูณ3 2 6 3 8 24ใส่4ทด2 3 7 21ทดอีก2เป็น23ใส่3ทด2 3 1 3ทดอีก2เป็น5เมื่อได้ผลคูณทั้ง2หลักแล้วเราก็นำมาบวกกันนะคะ2บวก0ได้2 8บวก6ได้14ใส่4ทด1 7บวก4เป็น11ทดอีก1เป็น12ใส่2ทด1 1บวก3เป็น4ทดอีก1เป็น5 5ไม่มีตัวบวกดึงลงมาได้ผลลัพธ์ในขั้นที่2เป็น 55,242 เราก็นำมาเขียนคำตอบนะคะ 55,242 และด้านหลังตรงนี้เรายังไม่ได้คำนวณเราก็เขียนคงไว้ก่อนนะคะ ต่อไปในขั้นที่3เราจะทำลบนะคะ เราก็จะหาผลลัพธ์ของ 55,242 ลบด้วย 39,084 2ลบ4ไม่ได้ไปยืม4ข้างหน้ามา4ก็จะเหลือ3 2ก็จะกลายเป็น12 12ลบ4เหลือ8 3ลบ8ไม่ได้ไปยืม2ข้างหน้ามา2ก็จะเหลือ1 3ก็จะกลายเป็น13 13ลบ8เหลือ5 1ลบ0เหลือ1 5ลบ9ไม่ได้ไปยืม5ข้างหน้ามา5ข้างหน้าก็จะเหลือ4นะคะ5ด้านหลังก็จะกลายเป็น15 15ลบ9เหลือ6 4ลบ3เหลือ1ได้คำตอบในขั้นที่3เป็น 16,158 นักเรียนก็เขียนได้เลยนะคะ 158เมื่อหาผลลัพธ์ในขั้นที่ 3 เสร็จแล้วเราก็เขียนตอบได้เลยนะคะ ตอบเป็นตัวเลขไทยเหมือนเดิม เรียบร้อยแบบฝึกหัดข้อที่ 1 ต่อไปแบบฝึกหัดข้อที่ 2 16,489 ลบด้วยวงเล็บเปิด 45,600 บวกด้วย 27,120 วงเล็บปิด หารด้วย 12 จากโจทย์มีลบ มีวงเล็บ และมีหารนะคะ เราก็จะทำในวงเล็บก่อนเป็นขั้นที่ 1 นะคะ ต่อไปในขั้นที่ 2 เราจะมาทำหารโดยนำผลลัพธ์ในขั้นที่ 1 มาหารด้วย 12 และในขั้นที่ 3 นะคะ เราจะทำลบโดยนำ 16,489 มาลบด้วยผลลัพธ์ในขั้นที่ 2 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามา ลอกโจทย์ไว้ก่อนนะคะ ในขั้นที่ 1 เราจะหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาผลลัพธ์ของ 45,600 บวกด้วย 27,120 นะคะ 0 บวก 0 เป็น 0 0 บวก 2 เป็น 2 6 บวก 1 เป็น 7 5 บวก 7 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 4 บวก 2 เป็น 6 ทดอีก 1 เป็น 7 ได้คำตอบในขั้นที่ 1 เป็น 72,720 เราก็นำมาเขียนโดย ตรงไหนที่เรายังไม่ได้คำนวณให้เราคงไว้ก่อนนะคะ ในตำแหน่งเดิมด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องเขียน 16,489 ก่อนนะคะลบด้วยผลลัพธ์ในขั้นตอนที่ 1 ก็คือ 72,720 นะคะ และหารด้วย 12ต่อไปเรามาหาผลลัพธ์ในขั้นที่ 2 เราจะทำหารนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาผลลัพธ์ของ 72,720 หารด้วย 12 12 คูณอะไรได้ 7 ไม่มีใส่ 0 เลื่อนไปเป็น 72 12 คูณ 6 ได้ 72 นำมาลบกัน 72 ลบ 72 ก็เหลือ 0 ดึง 7 ลงมา 12 คูณอะไรได้ 7 ไม่มีใช้เป็น 0 12 คูณ 0 ได้ 0 นำมาลบกันนะคะ 7 ลบ 0 เหลือ 7 ดึง 2 ลงมากลายเป็น 12 12 คูณ 6 ได้ 72 นำมาลบกัน 72 ลบ 72 เหลือ 0 นะคะ ดึง 0 ลงมา 12 คูณ 0 ได้ 0 นำมาลบกันนะคะ 0 ลบ 0 เหลือ 0 เพราะฉะนั้นในขั้นที่ 2 เราจะได้คำตอบเป็น 6,060 นะคะเราก็เขียนได้เลย ตรงนี้เรายังไม่ได้คำนวณให้เราเขียนไว้ก่อนนะคะ คงเดิมนะ 16,489 ลบด้วยผลลัพธ์ในขั้นที่ 2 ก็คือ 6,060 นะคะ ต่อไปในขั้นที่ 3 เราจะทำลบนะคะ เราก็จะหาผลลัพธ์ของ 16,489 ลบด้วย 6,060 นะคะ 9 ลบ 0 เหลือ 9 8 ลบ 6 เหลือ 2 4 ลบ 0 เหลือ 4 6 ลบ 6 เหลือ 0 1 ไม่มีตัวลบดึงลงมา ได้ผลลัพธ์ในขั้นที่ 3 เป็น 1429 เราก็เขียนได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้เราได้ผลลัพธ์เป็น 1429 เราก็เขียนคำตอบเป็นเลขไทยนะคะ เรียบร้อยนะคะ แบบฝึกหัดข้อที่ 2 ที่เหลือแบบฝึกหัดข้อที่ 3 และข้อที่ 4 ให้นักเรียนฝึกทำด้วยตนเองนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ